สวัสดีคนไทยสายเลือดเกมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ วี Black Heart วันนี้ผมมี skin มาแจก เป็นโค้ดนะฮะ เป็นโค้ดสองโค้ดรับ skin เปิดดู อ่า เรามาใส่โค้ดกันเลย โอเค โค้ดสำเร็จ โค้ดที่หนึ่ง และโค้ดที่สอง เรามาดูกันดีกว่าได้ได้อ่า skin อะไร กล่องข้อความครับ เปิดอัพ โอ้ยผมมีหมดแล้วฮะ อ๋อ อันที่สอง อัพผมก็มีหมดแล้วฮะ ไม่เป็นไร ใครที่ยังไม่มี เอ่อ ใส่ได้นะฮะ ได้ skin ฟรี ฟรีๆกันไปเลย จบคลิปแค่นี้นะฮะ